สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเสริฐอยู่สถานีรถไฟซีคอนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาลูกมาเที่ยวซีคอน โอ้โห พี่น้อง คนก็หลายอยู่นะทุกคน ว้าว บักหล้าไปไสมื้อนี้ ไปซีคอน ไปเล่นอะไร ไปเที่ยวอะไร
ของเล่น
ของเล่นมีด้วยเหรอ นี่นะพี่น้อง นี่
มีร้านแซลมอนด้วย
โอ้โห นะพี่น้องนะ นี่ นี่พี่น้อง มาเบิ่งรถ นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง นี่คือกลางวันนะพี่น้องนะ นี่คือกลางวันนะทุกคนเด้อ อ่ะ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีก่อน เออ แป๊บพี่น้องเอ้ย อยู่ไสเนาะปะยา นี่นะทุกคน ไหนลูก โอ้โห พี่น้อง นี่กลางเว็นพี่น้อง กลางเว็นหรือว่ากลางวันนั่นแหละพี่น้องเนาะ มา พาลูกมาเที่ยวน้องมื้อนี้ ไปไหน ไปไหน
ไปซีคอนไง
ก็นี่ไงซีคอน นี่ไง
เข้าไปซีคอน
โอ้โห ทุกคน มันคนหลายดีพี่น้อง
เข้าไปในซีคอน
โอ้โห ไป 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 นี่บ่าวเสริฐสิเข้าไปข้างในแล้วทุกคน สิเข้าไปข้างในนะ มื้อนี้ก็พาลูกมาเล่นมาเที่ยวซีคอนนะทุกคน โอ้โห ป๊า คนหลายแท้ทุกคน อยากถ่ายรูปนี่นะทุกคน โอ้โห ไปดูกัน มีอะไรกัน ไปดูกัน ไป ถ่ายรูปกัน อ่ะ ถ่ายรูปกันก็ได้ อ่ะ โอเค โอเค ไปดูกัน มีอะไร มีงานอะไรกันเนี่ย โอ้ มีงานนี่ทุกคน โอ้โห พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเสริฐมาซีคอน ใหญ่มากเลย เราจะไปไหนกันเนี่ย เราจะไปไหนกัน โอ้โห คนหลายเลย ตรงไหนลูก ตรงไหน
ตอนนี้เป็นบัตรคิวนะครับ บัตรคิวหมายเลข 89 อยู่นะครับ 89
อ๋อ
89 นะครับ เดี๋ยว
ของเล่นตรงไหนลูก
นี่มันเป็นของ
นี่นะคน โอ้โห ซีคอนใหญ่มากเลยพี่น้อง ใหญ่จริงๆ พี่น้อง เออ เดี๋ยวขากลับก่อน ขากลับก่อน ไปครับ จะไปไหนกันเนี่ย เราจะไปไหนกันเนี่ย ฮะ เราจะไปไหนกันตอนนี้
ไปหาพญาบาบู
โอ้โห พี่น้อง มาเบิ่งข้างล่างก่อน ไปเบิ่งข้างล่างกัน เบิ่งข้างล่างกัน มีอะไรกัน โอ้โห พี่น้อง โอ้โห มีดนตรี โอ้โห พี่น้อง มีประกวดร้องเพลงพี่น้อง เพราะว่าเขายัง อย่าปีนนะลูก อย่าปีนนะ เนี่ยทุกคน ป๊า มากลางวันใหญ่มากพี่น้อง
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้โห มีวงดนตรีพี่น้อง ดนตรีเสพสดพี่น้อง บ่าวเสริฐเว้าผิดจั่งใดขอโทษขออภัยด้วยครับผม อย่าตบลูก อย่าตบ
ข้างล่างมีอะไร
ก็มีไง นั่นไงนะ ครับ
มีร้านเสื้อด้วย
เป็นยังไงวันนี้ พอมาเที่ยว พามาเที่ยวสนุกไหมลูก
สนุก
สนุก
พ่อ ลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่างเหรอ ไปทางไหนล่ะ นี่นะทุกคน
ไม่รู้
ไปเนี่ยนะทุกคน อ๋อ ทางนี้เหรอครับ นี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวเสริฐก็จะพาลูกลงไปข้างล่างนะทุกคน เพราะว่าบ่าวเสริฐก็บ่เคยมาเนาะ บ่เคยมา บ่เคยมาซีคอนพี่น้อง เคยมาแต่ เคยไปอยู่เทื่อหนึ่ง เทื่อเดียวตอนกลางคืนนะพี่น้อง ตอนบ่าวเสริฐมาถ่ายครั้งแรกเลยนะพี่น้อง นี่ก็มาครั้งแรกกลางวันเนาะ จับไปดีลูก ตอนนี้ก็นี่ลงไปข้างล่างเลยนะทุกคน นี่ ใหญ่มากพี่น้อง ซีคอน นี่คือซีคอนนะพี่น้อง บ่าวเสริฐมากลางวัน คนหลายเลยพี่น้อง แล้วมาดูอะไรกันนี่ลูก มาดูอะไร ฮะ มาดูอะไร มันไม่มีอะไรเลยนี่ เขาแค่
ไม่อยากไปดูดนตรีอ่ะ
แล้วปายาไปไหนล่ะ
ไม่รู้ ก็ไปหาของกินกัน
หาของกิน โอ้โห
หาของกินแซ่บๆ
หาของกิน
แซ่บๆ
แถบนี้ก็คือแถบแนว
โอ๊ย ทำไมกลิ่นอะไรเหม็นๆ
ขายของกินพี่น้อง ขายแบบ
กลิ่นอะไรเหม็นๆ
ขายขนมขนมพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็ได้ โอ้โห ดูทุกคนเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้โห มีทุกอย่างพี่น้อง ครับ มีทุกอย่างเลยครับ มีทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย มีลูกซอกลูกชิ้น
โอ้ พ่อดูฝั่งนั้น
อู้ ทุเรียนนะทุกคน ทุเรียนนะพี่น้อง โอ้โห ไหนล่ะทีเนี้ย คนเยอะแยะ สิหาเจอได้ไงล่ะ ไหน อะไรลูก
นี่ร้านน้ำ ร้านน้ำ มีน้ำอะไรบ้าง
น้ำอะไร จะกินน้ำอะไร นี่นะทุกคนนะ โอ้โห
อันนี้มีของขนมเผ็ดด้วย
มาม่าเผ็ด
อยากกินอะไรน้อยก็ไม่รู้
หนูจะกินวะ
อยาก
หนูจะกินมาม่าเผ็ดอะลูก
ใช่ หนูอายุ 7 ขวบ
โอ้โห โอ้โห พี่น้อง ส่วนนี้ก็ส่วนกับข้าวกับน้ำกันนี่พี่น้อง ขนมขนมพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่ก็ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาทุกคนนี่ ไปไหนกัน
เอาไปหาซื้อขนม
หาซื้อขนม ขนมอะไรลูก
ขนมอะไรก็ได้
มาทำไมสวนนี้อะลูก สวนนี้ก็คือสวนก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันพี่น้อง
ตรงนี้มีอะไร
เซลฟี่เซลอะไรกันไง ตรงนั้นก็รออะไรอะ
ของเล่น
อย่าจับ อย่าจับ ไป ไป
ของเล่น
ของเล่นตรงไหนล่ะ พ่อยังไม่รู้เลย
ข้างบน
ข้างบนใช่ไหม
ไปขึ้นข้างบนไป
โห ส่วนนี้ก็สวนมะละกอ สวนของอยู่ของกินนะทุกคน ไปไหนลูก ไปไหน ฮะ
หาขนม
อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อ กดติดตามให้นำพี่น้อง
ร้านอะไร
เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐเด้อครับผม บ่าวเสริฐเว้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยนะทุกคนนะ ไป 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 มา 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 มา
อยากขึ้นทางนั้น